ฮัลโหล สวัสดีจ้า ว้าว มาพบกับเราไดโนเสาร์และผองเพื่อนนะคะ วันนี้โอ้มีเจ้าหมูด้วย pig หมูโอ้ pink สีชมพู ว้าวว้าว green สีเขียวโอ้มีขาด้วยโอ้มีขาวนะคะ เจ้าขาวเจ้าวัวนะคะโอ้ไดโนเสาร์นะคะโอ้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 ตายแล้วน้องๆ มีไดโนเสาร์กินเนื้ออยู่หนึ่งตัวทำไงล่ะทีนี้ โอ้ว้าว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 นี่มันจะกินเหล่าสัตว์พวกนี้ไหมเนาะจะกินข้าวไหมโอ้ไม่นะโอ้ no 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 อืมว้าวอ้าวน้องๆมันเดินไปแล้ว มันจะไปกินเจ้าปลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ว้าวปลาหนีเจ้าปลาหนีเจ้าปลาหนีก่อนโอ้หางฟาดไปเลยนะจ้าหนึ่งทีอ๋อว้าวว้าวอ้าวชนหมูไปเลยหนีก่อนเจ้าปลาหนีข้าหนีก่อนโอ้ help me help me help me โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้มันไม่มีแรงมันไม่หิวโอ้ว้าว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 ช่วยด้วยช่วยด้วย help me help me เจ้าปลาโอ้มันจะกินเจ้าปลาแล้วน้องๆเจ้าหมูไปช่วยเลยหมูชนไปเลยโอ้เจ้าหมูช่วยด้วยโอ้เอา crocodile ลงมาดีกว่าเออเจ้า crocodile เออโอ้ล้มไปแล้วจ้าอ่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 าสิงโตสิงโตโอ้โอ้โอ้เหยียบดูเจ้าปลาตีหางเลยค่ะน้องๆเจ้าปลาโอ้โอ้อ้าวไปเลยโอ้ let's go ว้าวว้าวโอ้ no ล้มเย้ว้าวอ้าวช่วยด้วยช่วยด้วย help me อ๋อมันวิ่งใหญ่เลยวิ่งไล่โอ้ข้าหนีก่อนโอ้โอ้ว้าวโอ้สู้กันแล้วน้องๆโอ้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 ช่วยด้วย help me help me please help me โอ้บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้หนีไดโนเสาร์ก่อนบ๊ายบายโอ้ช่วยด้วยโอ้ว้าวว้าวว้าวอ้า